ยกล้อครับแมคโครยกล้อครับแมคโครยกล้อครับ นี่แมคโครยกล้อครับโอ้ ผู้ชมครับมาดูกันครับ แมคโครรุ่นดึกครับ โคมัสุครับโคมัสุครับ โคมัสุนะฮะ โอ้รุ่นนี้ พาเคลื่อนได้ครับ อันนี้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ยกล้อครับยกล้อยกล้อกลาง
อ๋อยกล้อยกล้อคันนี้เหรอ
นี่ครับ
อ๋อยกล้อคันนี้ โอ้ยกล้อครับยกล้อครับ ยกล้อครับ แมคโครยกล้อครับ ไป โคมัสุครับยกล้อครับรุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับ ไปครับยกล้อแล้วครับโอ้โห เฮ้ยเอาไปกี่ล้ออ่ะ
ยกเผา
โอ้ยกทั้งหมดเลยเหรอ โอ้เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับดู
ลงเด้อลงเด้อ
ดู
วิเวียงเปล่า
โอ้โหไปครับไปครับดู ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ เออน่ากลัวเว้ยน่ากลัวเว้ย ไปเลยเว้ย ไปครับไปครับ ยกกันอย่างนี้เลยฮะ ดูสุดจริงครับสุดจริงครับ ยกล้อครับแมคโครยกล้อครับแมคโครยกล้อครับ นี่แมคโครยกล้อครับโอ้ โอ้ว้า ยกล้อครับ โคมาสูนะครับ ไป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 ครับโอ้ล้อยังใหญ่ครับ อันนี้เป็น เอารถหกล้อครับ ครับ อ่าธรรมดาที่ไหนครับอันนี้ครับ ทีแรกคิดว่าจะยกล้อแมคโครครับอันนี้ทำอะไรครับดับเครื่องเหรอ
ดับเครื่องครับ
ครับทำไงดับเครื่องครับ
ยก control ครับ
ดับครับดับครับดับครับดับไหมดับไม่ดับดับไม่ดับดับไม่ดับ ต้องเบาให้สุดหรือว่ายังไงครับ
สุดแล้วครับเราเสร็จแล้ว
แล้วมันจะดับเนี่ย
ดับแล้ว
อ๋ออ๋อดับแล้วครับนี่ครับ ยกล้อครับ คันนี้เอาออกงานด้วยไหมฮะ
ออกไม่ได้แล้วครับหมดแรงคุณปู่หมดแรง
อ๋อหมด หมดแรงแล้วอายุมันเยอะแล้วใช่ไหมกี่ปีได้ครับคันนี้ประมาณ
ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปี
เมื่อ
โอ้โห ยอดครับนี่ครับแล้วเอาตอนนี้เราเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ไปยกเหล็กกันอย่างเดียวครับช่วงนี้
แมคโครไม่เอาไปทำงานครับเอาไว้ยกยกเหล็กอย่างเดียว
แต่วันนี้ วันนี้นิสสันยูดีจะวางเฟืองท้าย แซด เอ็ม
อ๋อจะวางเฟืองท้าย แซด เอ็ม คันนี้ใช่ไหม
ครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ครับ
และอันนี้มันของตัวไหน
ตัวนี้เลยครับ
อ้าวแล้วอันนู้นมันไม่มีล้ออ่ะ
ก็เนี่ยครับกำลังจะใส่เนี่ย
อ๋อจะเอาใส่อันนู้น พี่ครับอันนี้
โมช่วงล่างใหญ่ครับ
อันนี้ลมอะไรมันออกครับเนี่ย รั่วเหรอ
รั่วรั่ว
โอ้โหนี่ครับแผลเบลเลอร์เลยครับ
มันจะระเบิดครับ
โอ้โหตั้งงั้นต้องออกห่างๆแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แมคโครยกล้อครับแมคโครยกล้อครับ นี่ครับอย่างใหญ่ครับ คันนี้เอาไว้ยกของอย่างเดียวครับ ไม่เอาไปทำงานแล้วครับ รุ่นนี้มันดึกแล้วครับมันดึกแล้วครับ มันถึงเวลาพักผ่อนครับ
นี่มาค่าแสนแปดด้วย
ขายด้วยเหรอ แมคโครคันนี้ขายครับเท่าไหร่เท่าไหร่
แสนแปดครับ
แสนแปดครับแสนแปดครับ โอ้แค่ แค่เหล็กก็เกินราคาแล้วครับ ราคาเท่าเสร็จเลยครับวันนี้ขายด้วยครับแสนแปดครับ เนี่ยแสนแปดครับ แสนแปดครับแสนแปด ว้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเพลง นี่ครับแสนแปดเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเพลง โอ้แสนแปดครับแสนแปดครับ มันวิ่งได้ครับมันวิ่งได้นะเป็นเล่นไปมันวิ่งได้นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิด นี่ครับแสนแปดครับแสนแปดครับ ดูฮะแสนแปดนี่ได้อะไรบ้างครับ ก็ได้เบาะเท่ๆครับเบาะเท่ๆครับ ก็สามารถนะฮะเฮ้ยแล้วเบาะนั่งนี่มันเอียงได้ไหม ปรับนอนได้ไหมเบาะ ไม่แน่ใจ เบาะนอนยังไม่แน่ใจครับว่าปรับนอนได้ได้ได้หรือเปล่านะฮะแต่นั่งสบายครับอันนี้จะเป็น open air ไม่มีแอร์ใช่ไหม แอร์ไม่มีครับคุณผู้ชมฮะอันนี้แอร์ไม่มีนะครับ อ๋อปุ้งแล้วก็เขาบอกว่าบุ้งกีนะฮะเวลาตักนะโอ้โหกระจกเนี้ยดู open air จริงๆครับ นะครับแล้วก็มาดูบุ้งกีครับเวลาที่ตักแล้วนะฮะน้ำจะไม่มีการขังครับ ดูฮะ <laughs> รูรูมันใหญ่จัง <laughs> อันนี้มันเป็นตะแกรงกรองน้ำใช่ไหม รูใหญ่จัง เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาดูกันนะแสนแปดครับแสนแปดครับ ก็ประสบการณ์ใช้งานอย่างโชคโชนครับประสบการณ์ใช้งานอย่างโชคโชนนะ ดูตัวเดินครับดูตัวเดินนะตีนตะขาบครับ <laughs> ตั้งแต่ซื้อมาขุดหลุมขี้อย่างเดียวเลย
บอกไม่รั่วครับไม่รั่วไม่เยิ้ม
เอออ่ะก็ขายครับ แอร์ก็เอาไปซ่อมเอานะฮะรู้สึกว่าจะมีเอ่อด้านล่างครับมันจะมีตู้แอร์อยู่ตรงนี้ฮะก็ไปซ่อมไปซ่อมเอานะครับไปซ่อมเอานะดูสภาพครับ ใช้งานได้ครับเมื่อกี้ยกล้อให้ดูแล้วนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ยกล้อให้ดูแล้วนะครับ ใช้ได้นะฮะสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ ติดต่อเข้ามานะแสนแปดครับตัวนี้แสนแปดครับ ให้ชมกันนะครับรอบๆเลยให้ชมรอบๆเลยครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็เอาไปซ่อมบำรุงเอาครับ นี่ครับโอ้โครงสร้างแข็งแรงครับตัวต้องบอกว่ารุ่นเก่านี่เอ่อมันจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากครับ ทนทานฮะ ก็สวัสดีกับเพื่อนๆด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทางเพจ djkai ไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ เนี่ยนะสนใจก็ติดต่อซื้อซื้อได้ครับซื้อได้เขาเขาขายอยู่นะครับเดี๋ยวดูเครื่องฮะดูดูดูเครื่องกันนิดหนึ่งแล้วกันฮะ โอ้โห โอ้โหนี่ครับเครื่องครับ ไม่เยิ้มครับเครื่องไม่เยิ้มเลยครับ เครื่องไม่เยิ้มเลยครับโอ้โหเครื่องสะอาดเอี่ยมครับสะอาดเอี่ยมครับ ต้องเปิดฝาไว้ด้วยครับระบายอากาศนะฮะกันความร้อนครับ นี่ อ่ะสนใจนะอย่าลืมแล้วกันก็ทักทายเข้ามา ตัวนี้ให้เช่าด้วยครับให้เช่าด้วย เช่าเช่าได้ไหมเนี่ยเช่าได้ไหมเนี่ย อึ๊บ นี่ครับ ตัวเดินครับตัวเดินครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเช่าไปใช้งานได้ไหมครับ
ยังครับยังขายอย่างเดียวครับ
อ๋อขายอย่างเดียวครับไม่ปล่อยเช่าครับไม่ปล่อยเช่าครับฟันอาจจะหลอหลอไปบ้างครับ เดินได้ครับความเร็วเท่าไหร่ครับความเร็ว
ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสองกิโลเมตร
สองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สองกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ๋อไปสองกิโลเมตรเนี่ยประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงครับ
เอาไปยกเหล็กยกของได้ครับ
เออยกเหล็กได้ครับยกของได้อ่ะคุณผู้ชมครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ